สบายดีท่านผู้ชม พบกับสาวยู้อีกครั้ง
ตอน
มา
มันเฒ่าอยู่อันนั้นหั่นนะ
ตำมะฮุ่ง มะฮุ่งสุกมาพักมะฮุ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะมาเบิ่งนำกันเด้อ
นั่นให้ไม่เท่านี่ไป
แม่ชอบบัดนี้
ซื้อหูเทียมไป
ไปไหมลูก
อันนี้เงินนี่
เออ ไปเอาน้ำปลาไป
บ่จะพลิกก็ทางไหนนั่น
ถุงเท่าเลยเอาขายนั่นเลย
โอ้ยหัวพันอ่ะหัวสองพันอ่ะประมาณนี้
หัวละพันบ่เอา
เรียนนะ
เออเอานะหัวพันเออ
เอา 1,000คือเขาขายซองก็อยาก
เออ
มือสองคนอ่ะ
ว่าขนาดนั้นเลย
หัวชงพัน
หัวซองบ่
ติดหนี้อยู่นะเขาติดหนี้อยู่แล้วก็จะไปให้แล้วนะ
เออเขาติดหนี้มันนะ
เขาไม่เท่านี้นะเขา
ไปแล้วไปเอาเงินเขาไม่เท่าโจร
มาตูไปมาได้แค่จับนี่ก็เห็นบ่หันบ่เห็นนะเห็นบ่
เห็นเออ เห็นบอก เหตุการณ์นี้
บ่ได้กินมะฮุ่งสุกไปดื้อ กันบอกโลด
หันดิ ป่าอยู่เทียงทะเลานะอยู่นาเชน
ได้มีไปเอา
ตั้งชุกตั้งชุก
ได้มีไปสนใจ
ตอนเมื่อเกี่ยวหน้าปีนี่ก็จะบ่ยาก
เอาหน้าเฮ็ด
เออ
โค้งกลางเฮ็ดแล้วมันบ่ให้ว่ามันหุ่งกับหุ่งนาหั่นนะแดงๆหั่นนะ
ยามนี้ลำหุ่งสุกหมดเดือนนี้กับยากกับไม่ได้กิน
ทางมองหุ้มค้างอะไรเสียบเลย
อืม
กำหุ่งกันนั่นละเบ้อ
เออเสียบเลย
มักละกอคนไทย
หมดเลยเขานี่
ยัง
รถไทยเนาะเขาเอิ้นมาอัลกอเลย
เขาไปว่าตำหมากหุ่งคือที่เราว่าตำมะหุ่งเนาะ
อืม
เขาเราตำบัก
ออกมา
ตำบักหุ่งเขาว่า
ตำบักหุ่งเนาะ
เอื้นตั้งกัน สุกหลายละ
มันก็แม่มหุ่งเจียในเด้อมัด
ละองเจ้า
มันสุกหลายละมะหุ่งนี่ก็ได้
ละ
นี่อีจะเอาให้ฮะ
หามอนมาจะมีเสียคุณคุณมีปิ่นไปนั่น
เท่าว่า
เอามาคล้องเยอะเอามาคล้องไปดูแบบนี้
เอาสะอ่อนพ้านี่น้อยนี่มันเข้า
พลิกทางในพลิกทางในมันคล้องมันลึกนะ ไอ้ลึกจะบอลพัดตัดเนี่ยวิแต่เต็งทางในนะ
เอามองไม่ตัวป่ะ
แต่มันพลิกไปโอ้ย
เร็ว
วิบอลพัดตัดเนี่ยเลย
คุณเด้บนน้อง ไปเออไปเอา
โปะทางในก็วิดโปะทางในก็ยัง ปีบรัดนะ
มันสิอยู่ไหนนะเด็กเดียวกัน
เอาอีเทีย อีเทียลานเข้าอยู่พูเด้
ที่ข้าวกับหยัง
เข้ากับนะ
ออกอะไรจะห้องพระตัดอ่ะ
มันเคยมีอะนะ
มันเฮ็ดเวียกอยู่สิเด้อ โรงงานนี่บ่
บ่กระเทะ
ออกอะไรมันเจ็บ
มันเที่ยวมา
ยังไปบ่ไป
มันเจ็บแห้ง มันเจ็บแห้งเลยเขาไปอีกไปอีกเลยเลือดไปสั่งเลย
ครับ
รัดรถอะไรบ่
เลือดค้างอะ
ขับรถอยู่สิเด้อ
จ้ายังบ่ทันฮู้ จะขับอยู่เฉย
อยู่การแรกมีจะมันอีกเลย
ยังเล่นงานมาใบขับขี่ขับขา
จักมือด้วยเขาจะเอาลงรถนะก็ได้ ถามเบิ่งมันนะถามมันเขานะ
มือตัวไปป้านั่นละมันไปถ้าแค่พุ
อืม
เออ
ประเทศมันหา
อาจจะภาพลบนี่นะ
ดีแต่เพื่อนได้ไปครับ
อืม
จะละยุ่งอีกแล้ว
อยู่กับใครเนี่ยมีเงิน
เออ
ซ้ำโดยแล้ว
บ่แล้ว มันยากผู้ไปเต้นไปแล่นตอนเข้าห้องปาดนั่นแหละ
เออ อายหันแหละ
อยู่สิได้ลาวนะอยู่ใกล้ๆนี่
ลูกพูดนะเอาเวิร์นพูดนะ อายหันเลยหมุนนะตัว อายเอาไป ได้แล้วเหรอ 2,000 บ่
ถ้าโจรว่าในเด้อเด้อ
เออ 2,000 แล้วมันเท่าให้
เงิน 1,000 เนี่ยเมื่อขนมไปชี้เป็นห้าหมูได้
สบายมาก
เท่าระเบิดใช้มันมาบดติดนี่
มาพี่มึงดูเท่าเบิ่งดู 1,000 บ่
2,000
ฮะเว้าถึงแนวใด 2,000 บ่เออแล้วมันเท่าให้
มากนี่ได้มาก 2,000
2,000 เลยพี่
อันนั้นเอาหอยนี่ก็อบ
ค้างอันเด้อุ่น
มันจะมุ่งเข้าแล้ว
อืม
จะเข้า
อยู่
เอาหอยนี่ก็อบ
11 12 โมง
อันนั้นเลยที่กันปรุง
มาแต่ตะแคกบ่
หมูเอาแพงให้แม่นี่กว่า
ว่าเลยจะไปถามเขาบอกถามพวกมัน
เดือน 2
เดือน 2 เดือน 12
เดือน 12 แล้วนี่
เออ
เออเขายันเขาให้วิทย์ปีใหม่อยู่กูจะ
เออวิทย์
เออ
นี่
เดือน 12 เดือนหน้าคุณเขาเดือนก็ชักละเฮาตัว
ไผเว้าเดี๋ยวนี้ละเดือน 12
เดือน 1
เขาก็เดือน 12 แล้วบ่เขาเฮาเดือน 1 แล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
เดือน 1 เกิดมาพี่เพค่ะ
ชื่อในหมูก็จะให้เขาเลยเงิน
เฮ็ดให้ใส่คอนี่ขายแล้วกี้เท่าใด
แปด
8 ล้าน
อันไม่แม่นฉัน
จักสลึง
คำอันนั้น
2 สลึง
คำพวงเลยคำพวงได้ 10
โธ่ 2 สลึงคือ 8 ล้านค่ะ
ลูกเคยแล้วตายอ่านเจ้าไปซื้อ
บ่
ก็พิษให้แล้ว
บ่ 2 สลึงคือได้ 8 ล้าน
ไม่เท่าคำผู้วงและชื่อมันในด้วยใบบินขายชื่อ
อ่ะก็คำผู้วง
คำผู้วง
มันแพงกว่าคำธรรมดา
มันแค่แพงกว่า
เออจะได้ให้เบิ่งกันนั่งคน
บ่กี้
ได้เนาะ 9 ล้านพอได้ 9 ล้าน
โธ่ 2 สลึงนั่นล่ะ
2 สลึง
2 สลึงละ 8 ล้าน
เออบ่กี้ค่ะ
บาทหนึ่งละละ
บาทนึงกับ 16 ล้าน
โอ้เคียงขายออกบ้านเฮาซื้อบ่เดียว
ซื้อเออ
บ่เห็นเขาเอาลงในเฟซเดี๋ยวนี้ละบาทหนึ่งเลย 23 ล้าน
อืม
ป้า
อ้าวเฮาไป
เฮาชื่อเขา
ต้องเฮาซื้อเขา
อันนี้มันเฮาขายให้เขา
ขายให้เขา มันก็ต้องลดอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่ค้ำยังเขา
ว่ามันหักมันเพยังไม่เท่า
อิตาลีอะ
ยัง
คำจะลีบ่คำยัง
มันบ่แม่นมันคำผู้วง
เขาว่าหาได้
วงเออมันแพงอยู่แล้ว
แล้วโตซื้อนะฮะผู้ใด
นี่เรา
ฮั่นกัดนี่แหละไปซื้อ นี่นะเขาเขียนอยู่ในหันนะ
ใบบิน
นางดวงมณี
เออ
ตำมะฮุ่งท่านผู้ชม
มุนยุ่มแล้วไปมันบ่แก้เขา
ล้านเลยเนาะ
ตำมะฮุ่งตำมะฮุ่ง
ไป6 ล้านแล้วมันน่าจะให้4 แสน
เอ้ยมาเอง
ยืนไปไปมันงมยุ่มแล้วพวก
เห็นแล้ว
เผ็ด บ่ใส่หลาย
ให้4แสนปัด แม่หกเทมนั้นเนี่ยเป็น6ล้านมาได้เลย
ส่ำนี้พอ
ทำเงิน หักยัง5ล้าน5เลยไปโทรมัน ก็อีกจะมีอะไรก็หมดเลย ไปทำมื้อนั้นอีกเลยก็ได้นั่นไปที่มันเซ่ ว่านั่นสี่เออนั่น2 ล้านบ่
โอ้ เดี๋ยวนี้นะเขาก็บ่เฮ็ดให้รับส่งคนละ
เอาสร้างทุ่งหัก
ขนาดคุณเนาะ
สองห้องโอ้ยสองห้องเลย3ล้าน5เนาะเอา
ไก่รถ เขาบอกเลยผมอยากแล้ว
เขาก็ว่าออนโมขึ้น
เขาลุ่มล่างขึ้นเลย
อะไรกันอะไรกันอินปะกักคือบนนะเนื้อกำมันนี่เรียกกำโตกันนี่บนที่มันเคย มาทำความนะอะไรกันนี่นั่งก็อะไรไปทำที่
จะรู้ปีใหม่นี่มันจะเขาลุง
อะไรกัน
เอ้ยเบิ่งแน่
แค่จะไปยุ่นแล้วเด้อ
นั่งลงลุก
แค่
งมยุ่มแล้วเขาไปไม่ยุ่มเนาะ นั่น สัมภาษณ์เลย สัมภาษณ์เลย หมู โอ้โห
น้ำตาลเนี่ยตู้เย็นแล้วเนี่ย
เออเอาใส่หน่อยหนึ่งมังหุ่งนี่ก็หวานแล้ว
เรียกอะไรนะ
นั่นละเบ้อ
เด็กมันดิ้นแล้วตัวจะอ้ออ้อเลย
เดี๋ยวเราใส่รู้แล้วอ๋อเออว่ะ
ยุ่งวุ่นกันโลกเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวเราบ่พามีดขีดคม
เร็วละน้องไอ้ไม่ปะนางเลยละ
มาเนี่ยไว้
เอาไปให้ปะนางเนี่ย
อย่านะ
ไว้
ตอนนี้เบิ่งเนี่ยนะ
โทรศัพท์บ่ มีสัญญาณเนาะสิโต สะอ่อนมักนาวนี่มีน้ำคักแต่ บ่คือตอนนั้น ผู้ใดได้เวลาเฮ็ดหัวเนาะ
กินยอดแล้วหัว
แล้วแล้วเนาะบ่ได้เนี่ย
เออยังบ่ทันแล้วคักได้อยู่นี่ได้
อันละเบ่ผู้นี้นี่มันพอได้ไปเวียกนะผู้ได้
เออ
แล้วหัวคักได้เวียกบ่
นั่นแหละ นั่นแหละให้พี่
ทำมนุษย์ว่าอยู่เลย ทำมนุษย์
โน่แล้วดูเขาเรียน
เออว่าอยู่เลยว่ะ เวียนแล้วแม่อันนั้น
ปลาแดกปลาแดก
แม่เสียแล้วก็เลยไม่รู้
นี่ก็เดี๋ยวถือมาเลยถึงโผล่พายนะ เรียนใช้
หอมตัวแล้วแหละปลาแดก เด็กน้อยนะไปโรงเรียนหมดละ ปุ๊บปะหมดละ เออ เอามักหุ่งลงเลย มากระถินเล็กน้อยเอาลงมานะพอดีเป็นตากิน หอมเด้หอมหอม
เจ้าเนี่ยนั่งมือเจ้าลายเนาะ เออเจ้าเรียนนะคะ
โอ้เขาลูก ยังไม่พูด
มีเผยแน่
ไม่จับก็ทำยังจะจบไปสิ หอยให้ยังอุบหอยตั้งนาน
มาเด็กน้อยนั่นเด้
โอ้ใช่ตัวใหญ่นะ ใช่ตัวใหญ่
ใช่เนี่ย
ได้อะ
นี่ก็ได้นะ
อืมได้ได้
แล้ว อาหารวันนี้ตำบักหุ่ง อบหอย มาได้กินข้าวได้แบบนี้ได้ เออ ตำบักหุ่งอบหอย แม่ฟังอันนี้ข้าวสิเพื่อน
เข้าจุดเพิ่น
ป้าต้องยืนเกเดอยู่หั่น บัดนี้ไปกินข้าวแต่เฮา กินข้าว รถไถไปตรงนี้ มันเบิดไปหาหอย อันนั้นนี่บ่ อีมี่บ่ ไปหาของพุ่นแล้ววะ
ถ้าคือ <coughs> อันโอเคอ่ะ
นั่นครับ
เมื่อตัวไปเก็บอยู่ในไผ่ถึงเก็บวันไปได้
หนองยาดูดน้ำ
ตามเต็มหน้าจูก็ได้นะ
ก็ให้ไปที่เขา โอ้ยเดย์แล้วก็ตุ้ยจะได้ไอ้ดา
เออ ยามนี่แหละมันตุ้ยหอยแดง
กินหลายกระเพาะค่ะ
โอ้ยอยู่ติดเพาะ
หอยนี่ยังไข่แล้วหอยนี่หอยแดงค่ะ อีกช่วงที่หน่วยคือมันก็
โดนเราไม่ได้กินเลยเซฟตามพูดว่า
หืม หอม
ทำเรื่องนี้ยังอยากเลยเอาได้ไหมโคงมาเมื่อคืน
อย่างนะ
เอากระเพาะถึงไม่ว่าเนี่ยมันมีเพชรนั่นแหละตัวเดียวอะ
ยังเต็ก
เออ เป็นยังก็ แล้วก็โทรหาเดียวนี่แหละ
เออ
ถ้าคิดว่าจะให้มันเป็น
มันเป็น
ดีดีให้คือเฮาเลยไฟคิดว่าสิไปติด
ก็ยังตกใจอีกทีตัวหา เอ้ยนางวะ เดี๋ยวนี้เขาอยู่โรงหมอปะ อย่างเรื่องนั้นเพื่อเป็นครั้ง บ่คิดว่าเป็นอีกที
กันเลยมือหรือว่า ฮัลโหล เออ บ่เป็นเลย เออเออเออ และ อันนั้นเฮาและครัวเฮาเลยบ่ได้ไปมื้ออื่นบ่เลยเบะไปค่ะ เออใครนั่นแหละหันเป็นเรื่องเขาเนี่ยนะ
เขาในตรงเดือน
เรียกงาน
เออหลายเถอะนางคอแน่
ให้ในนาง
เออเออนอนพุ่นละบ่
ให้ในกูแตกกูแตก ให้น้อยเดียวแน่
เออนั่นแม่ความย่านั้นเวียกงานให้ใครก็ได้
ขอซื้อมา
เฮาไข่นั่นแหละ ไปได้แหละ
ขอซื้อไป
ไปจะตัวไปเอามาอีกไปสัตว์ไป
เออเออ นั่นบ่อันมื้ออื่นแหละให้เบะไปให้เด้อ
แล้ว มึงก็อยากเพราะมัน
ให้ น้ำเผย
มานี่
เออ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 
ได้
เขาเก็บเงิน คนละเซน
เก็บเลย
ค่าโคกของเขาจะรู้
ให้ลงไป
คลอง
นำ
เออ
คลอง
เอามา
เขาทุกโคมาเนี่ยเขาเป็นโคมา
อืม
ว่าชูเอาไป
ไม่เฉย เอวให้เท่านี้ละ
พักในข้ามมันเลย พักในข้ามเลย อีข้ามให้มันเลย
ให้ละลายนั่นละเอ้ยเราอยากกินส้มแล้ว
เขาก็น้อยเดียวนะเขา
อืม
ตานเดียวคนละพัน
ว่าใครที่เราไม่ได้ไปเอาเนาะ ตามไปดูสิ
ทำไมเบอร์สุกเลยใช่ไหม
เฮ้ย สอง
00004ทายไหมวะ
โลสอง
เดือ
เป็นไหมวะ
พักก็บ่ได้เขานอนที่หน้าเขาเลย
นั่นน่ะ
เขาเก็บเงินเขาอยู่หูตัวที่ประเทศ เขาประเทศอะไรเขา เมื่อเขาน้ำ ไม่ใช่เงินของเขา
ไม่มีเลขเบอร์เรา
อยู่เฉยเลย
นี่เลย
คลองหน้าเต้าเนี่ย
มันก็ไม่ตาม
เก็บเงินเหรอบ้าเดี๋ยว
อืม
เป็นโค้งลงมาเลย
พวกเป็นน้ำอะไร มันจับ
เริ่มโค้ง
มันเกลือด
ใกล้นะ
ไม่โคมาแล้ว
มาเลย
อ่ะโคจุกดิน
เออ
ดาที่นั่นเขาลุงแก้วจ้ะ เงินประมือเขาจะเอาโค้งแล้วจมให้
อืม
คักเทมเดือดนะคะอันนั้น
เขาก็เบิดไปเบิ่งดินเลยเนาะ
มันน้อยค่ะ
ใครรับรักบักเกล ยังยับเข้าอีก
น้ำท่วมมันกินได้เนาะมันกระตันมันล่ะ
อืม บอกเจือนลงเข้า คนเปงแบบล้อใจปุ๊มาไป เก็บเงินเดียว ตัวนอนอยู่หน้าคนเลยฮะ เดี๋ยวจะไปให้
เนี่ยเขาชุบบ่ เขาชุบข้าวบ่
เออเราโดนตกกาวเรา
ตกละ
ตกเลย ข้าถึงจะเคลียร์ดินละ
จ้าจ้านะ มันเพื่อนนอน
ตอนนี้ปะ
นั่นแหละ
นั่นบ่นอนก็ที่
เอาหัวแล้วนะเนาะ
เขาเอาให้ตก
15 มื้อน้อยนางก็แม่ความเขาเว้าเลยเขาก็อะไรดีเฮ็ดไปก็ดีเขาก็
มันหันแล้วก็นอนช่วยกัน
นี่มันเซมมันเลยเซมหัวอยู่ ตัดหลังหัวมันเซม
พอดีดีแล้วก็ดำหน้าอีกทีนะ
แล้วมันก็ให้ตัวไปตัดคุม
สองรถ
ถัดไปนี่ตัวไปตัด ตัด
เซมเซมหัวสมมติ เซมก็มีมัดเอา
มันจะติดเป็นเอาคุณตัดไม้ดีนะฮะ ใช้ลักบนห่างบนมีลักเอง ทางนี้ก็กันเฮ็ดช่วงมือชะมือแล้ว
เราเอามาเขาเบรกถึงนี่บ่ แก้สองลักนะ
ใช่แล้ว
เพิ่นนอนหน้าเหรอบ่
มาแล้ว
มานะ